อ๋อ สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่ผม Camp On Tube นะครับ ผมได้สั่ง เจ็ดสิบ Mai Jump Start มานะครับ เป็น power bank ได้ด้วยแล้วก็สามารถ start รถได้ด้วยนะครับ ในกรณีที่แบตเสื่อมนะครับ ไว้เวลาออกเดินทางเนี่ยสามารถเอานำไปใช้ได้นะครับเรามาดูกันดีกว่าข้างในจะเป็นยังไง นี่ก็ผมก็ได้สั่งมาจาก Shopee นะครับราคาก็พันกว่าบาทนะฮะนิดๆแหละพันร้อยนั่นแหละ ผมก็ได้แกะดูก่อนหน้านี้นะฮะเช็คของนะครับ ก็จะมีถุงเอ่อเป็นอย่างดีเลยนะครับ อุ้ย เดี๋ยวนึงออกยากนิด นี่นะครับ นี่ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็จะเขียน เจ็ดสิบ ไมล์ไว้นะฮะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้ของเขานะครับ อยู่ในกล่อง ต่อไปเรามาดูข้างในกันดีกว่านะครับ นี่ ไว้สตาร์ทรถ นี่ นี่นะ อันนี้ก็เป็น Type C ที่ไว้ใช้ชาร์จไอตัวนี้นะครับ ไอเจ็ดสิบไมล์ นี่ครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ นี่ก็จะไว้ใช้สตาร์ทรถนะครับ ใช้กับ เครื่องมือตัวนี้ นี่ ที่สามารถสตาร์ทได้ ไปพกพาไปต่างจังหวัด เวลาออกเดินทางเนี้ย แล้วแบตมันหมดอ่ะ ก็สามารถใช้ได้นะครับ เนี่ยคู่มืออุปกรณ์มัน แล้วก็ Type C หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ กระเป๋าก็จะแบ่งเป็นสองช่องนะฮะ นี่นะครับ ช่องนี้ไว้ใส่ที่ชาร์จรถ แล้วก็อันนี้ไว้ใส่ เจ็ดสิบไมล์ jump start นะฮะประมาณนั้น power bank มั้ย แต่มันมี สองขีดนะครับ เราต้องเอาไปชาร์จก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนชาร์จดีกว่า ว่าชาร์จเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนชาร์จกันเลยนะครับ ต่อไปแล้วก็มาชาร์จกันนะครับ มันที่จริงอ่ะมันใช้ตัวนี้ก็ได้นะ แต่ผมจะลองใช้ตัวนี้ดู ผมคิดว่ามันมันน่าจะชาร์จเร็วกว่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ลองดู มันเป็นสายชาร์จ Type C นะ เสียบเข้าตรงรูนี้ครับจะมีรูข้างบน เห็นไหมครับ เสียบไปเลย นี่ วางไว้ ก็ ชาร์จ ทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง น่าจะได้สักเปอร์เซ็นต์อยู่ <laughs> นี่นะครับชาร์จแล้วมันจะกระพริบอย่างนี้ ตอนนี้ก็ชาร์จได้สามขีดแล้วนะครับสามจุด เพราะมันชาร์จนานมากนะครับ งั้นเราไม่ต้องชาร์จอะไรเยอะมากเพราะเราสอบกับมอไซค์นี่ ที่ไม่มีแบตเลย เพราะว่าจอดไว้นานเกินไปนะครับ ไม่ได้ขี่เลยนะฮะดูไหมครับ เนี่ย ถ้ามีแบตมันต้องขึ้นมาสักนิดนึงนะ อันนี้นะฮะ ว้าว เราดูซิว่ามันจะติดหรือเปล่า เดี๋ยว อย่างแรกนี่เอากุญแจแล้วอยู่นี่ เปิดรถก่อน วางไว้ไหนนะ นี่นะครับ ต่อไปก็ อ๋อ เสียบเลย นี่โอ้ยหลุดหลุดหลุด คีบได้ไหมเนี่ย ประมาณนี้เลย ต่อไปก็เสียบ ที่จริงน่าจะเสียบก่อนนะ นี่ครับ นี่ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นไฟเขียวแล้วนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยแล้วเราจะลองสตาร์ทดู นะครับ เนี่ยบางทีก็ ก็ไม่ได้นะครับต้องต้องกดที่บูตก่อนหรือเปล่านะลองกดดูหนึ่งหนึ่งทีนะครับแล้วก็ อ่า ว้าว ถือว่าใช้ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่เชื่อว่าคันนี้มันไม่มีแบตจริงๆนะผมจะถอดออกให้ดู นี่ถอดออกข้างหนึ่งก่อนนะครับ ไว้สตาร์ท เห็นไหมฮะไม่มีเลยนะฮะ แล้วเราไม่มาหนีบนะครับ นี่นะ กดหนึ่งที ปึ๊บ เดี๋ยว บางทีมันก็ได้บางทีมันก็ไม่ได้นะฮะ นี่นะครับสตาร์ท เนี่ยแจ่ม แต่ควรจะใช้กับรถดีกว่านะครับเพราะมอเตอร์ไซค์มัน มันไม่มีที่วางนะครับ <laughs> รถมันยังมีที่ว่างอยู่ อ่าฮะนี่ก็เห็นเลี่ยงครับเพราะมันใช้ได้จริงๆแต่ผมแนะนำให้ไปติดรถที่รถเก่าๆแล้วนะที่มันใช้ประมาณ สองสาม ปีแล้วเพราะว่าแบตอาจจะเสื่อมได้นะครับ แล้วก็ผมเน้นอยากให้พกพามากกว่าถ้าไว้บนรถเนี่ยเดี๋ยวมันร้อนอ่ะส่องมาในรถเนี่ยมันจะทำให้ระเบิดได้นะครับ นี่ราคาก็ไม่แพงนะประมาณพันกว่าบาทพันกว่าบาทพันสองพันแล้วแต่ราคาคนที่หาได้นะครับเอออย่างเงี้ยผมว่าเน้นพาออกเดินทางไปต่างจังหวัดดีกว่าเผื่ออุบัติเหตุระหว่างทาง แบตหมดอะไรอย่างนี้จะได้ใช้ได้ ก็ประมาณนี้แหละครับ ชอบกันหรือเปล่าเอ่ยครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็เม้นบอกใต้คลิปได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเฮ้ยลืมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมนะครับสวัสดีครับ